พอดีหนูก็จะสวดมนต์มาเรื่อยๆจนมาเจอโครงการนี้ค่ะเพราะปกติหนูจะสวดมนต์ข้ามปีที่วัดโพที่อุดรโควิดแล้วอ่ะหนูจะได้สวดมนต์อีกไหมพอดีหนูมาเจอโครงการนี้หนูก็เลยสมัครเลยเพราะหนูอยากสวดมนต์ <laughs> ให้หนูสวดเองหนูไม่รู้จะเริ่มสวดบทไหนอันไหนเพราะบทไหนหนูก็ดีหมดถ้าเราสวดเองเราจะเป็นแบบทางสเปะสปะ แต่พอดีมาเจอโครงการนี้พาเราสวดธรรมจักรถามว่าธรรมจักรเราเคยรู้จักไหมเราเคยรู้จักแต่เราไม่เคยสวดไม่เคยสวดบทธรรมจักรมาก่อนแต่ตั้งแต่สวดมนต์ข้ามปีมากลายเป็นว่าเป็นบทเหมือนที่เราคุ้นเคยอะค่ะสวดคล่องเลยแต่ของหนูได้เต็มร้อยคือในเรื่องของสมาธิ สมาธิหนูนิ่งขึ้นแล้วอุปสรรคหนูมันเรียบมันเป็นเรื่องแบบเรียบๆเลยแต่ที่ชัดเจนเลยคือแฟนหนูจะเป็นคนไม่ค่อยสวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย บทธรรมจักรตั้งแต่สวดมาแฟนหนูขายของดีมาก ซึ่ง ตอนนี้โควิดเข้ามาโอกาสที่จะขายดีในห้างค่ะน้อยมันน้อยมาก แต่แฟนเราได้อานิสงส์จากที่เราทำให้เขาขายของดีมากเขาดีใจกับหนูเลยเขามาบ่นให้หนูฟังทุกวันเลยว่าขายของดีขายของดีขายของดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ทางโครงการถามว่าวันนี้เป็นวันพระคุณจะร่วมไหมวันนี้เป็นวันดีอย่างนี้ร่วมไหมหนูยินดีร่วมทุกครั้ง เพราะหนูมองว่าเราได้ปฏิบัติและเราสบายตัวเราเบาถ้าคุณจะเลือกบทไหนก็แล้วแต่หนูแนะนำเลือกบทนี้เป็นบทแรกๆ